สวัสดีครับกับช่างไฟนะครับ วันนี้ วันนี้ไปได้ตัวแคลมป์มิเตอร์มาจาก ร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาทนะ เราจะมาดูกันว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่า แล้วก็จะเอามาใช้กับระบบไฟ ที่ไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวจะมาทดสอบดูว่า มันพอใช้งานได้ไหมสำหรับช่างไฟแล้วก็สำหรับคนที่อยากมีไว้ติดตัวจริงๆก็ตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับช่างไฟ เราอาจจะไม่ได้ใช้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ แต่ว่า มีไว้เป็นดีที่สุด มามาดูกันว่าไอ้ราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ย มันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ด้านหลังก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ มีสเปคอะไรยังไงทำไมอะนะ จริงๆแล้วเราไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์เราก็ไม่ต้อง ใส่ใจละเอียดเลยมากนะ เพราะเราเป็นช่างไฟกำลังเราเป็น ช่างไฟบ้านๆเราจะเอามาใช้ในการตรวจสอบไฟฟ้า จะเอามาใช้ในการตรวจสอบสายอะไรพวกเนี้ยเราใช้อยู่ไม่กี่ฟังก์ชันหรอกครับ อันนี้ผมก็จะพูดในมุมของช่างไฟนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะเอาแค่ basic เอาแค่พื้นฐานว่ามันควรจะใช้ยังไง มันควรจะ วัดอะไรได้บ้างนะครับ คู่มือ ใครอยากอ่านก็อ่าน ใครไม่อยากอ่านก็นะ หน้าตา แล้วก็ สายโพบสายวัดนะครับ หน้าตานะครับ แคมมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็ตัวแคมสำหรับวัดแอม ตัวย่านเองก็มีสองฝั่งให้เลือกนะครับ แต่มันเหมือนกันดูข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเราหมุนเนี่ย ตัวย่านที่มันเลือกเนี่ย มันก็จะมี มีที่ให้เราดูได้สองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวา คือดูฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนกัน หน้าจอก็เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีที่เสียบสายโพบนะครับ มี เอ็กซ์ เท็น มีคอมมีโอห์มนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มโฮนะ เอาไว้ล็อกค่าตัวเลขที่หน้าจอ เราจะอยากวัดเสร็จเราอยากล็อกค่าไว้อะไรเงี้ย นะครับ ตัวความต้านทานก็ไม่เกิน สองพัน เค นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ก็มี buzzer มีเสียงให้ด้วย เราจะถ้าเราจะใช้โหมดที่มันความต้านทานสูงๆระดับเป็น พัน เค ก็ให้ย้ายสายย้ายสายสีแดงอ่ะมาเสียบที่ที่ เอ็กซ์ เท็น นะครับ สายก็ สีดำ ให้เสียบที่คอมนะ อ่า สีแดงก็เสียบที่โวลต์ที่โอห์มตรงนี้ส่วนตัว เอ็กซ์ เท็น เนี่ย ใช้ในโหมดไหน ใช้เฉพาะตัวที่เป็นความต้านทานที่เป็นสูงๆนะครับ ที่เขาเขียนไว้นี่นี่ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับช่างไฟนะ ผมว่า ผมว่าประสิทธิภาพและความทนทานจะไปหวังสู้กับของแบรนด์ดังๆ มันก็คงไม่ใช่นะครับ แต่ว่าของถูกเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็ยังใช้ได้นะ มา มาดูเบื้องต้นกัน เอาเป็นว่าเริ่มจาก buzzer ก่อนนะครับอลองวัดความต้านทานวัดขาดนี่แหละ ที่มันมีเสียงนะ สายสีดำนะครับให้เสียบที่คอมนะ นะ สายสีดำเสียบที่คอมนะครับสายสีแดงเสียบที่ ที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่ตัว V หรือว่าตัวโอห์มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ buzzer กัน มิเตอร์หลายๆรุ่นทุกวันนี้ก็ไอตัว buzzer ไอตัววัดขาดไม่ขาดเนี่ยวัดการเชื่อมถึงเนี่ยมันก็จะมีเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรูปลำโพงนะเห็นไหม มีรูป volume นะครับ อันนี้คือคือโหมดวัดวัดความต้านทานนะครับแบบว่า buzzer นะก็คือแบบว่า ไม่มีความต้านทานอะไรคือคือสายต่อเชื่อมกันนะเอาไว้วัดสำหรับวัดขาดสายขาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับนะ ถ้าท่านจะซื้อใช้ท่านก็ต้องดูด้วยว่า มัลติมิเตอร์ตัวนั้นนะ มีเสียงในโหมดนี้หรือเปล่านะถ้ามีเสียงมันก็จะช่วยท่านได้ยิ่งยิ่งช่างไฟอย่างเราเนี่ย โหมดเนี้ยก็ค่อนข้างค่อนข้างจำเป็นเอาไว้ตรวจสอบเวลามีปัญหา สายมีปัญหาหรือเอาไว้ตรวจสอบวงจรก่อนที่จะ on circuit เราเดินสายเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เอามาจิ้มดูวงจรว่าวงจรมีปัญหาหรือเปล่า เบื้องต้นมันก็เช็คแบบนี้ได้เหมือนกันนะท่านสามารถจิ้มไปที่ที่วงจรสายที่เป็นฝั่ง N ฝั่ง L เนี่ยถ้าเรายังไม่เสียบอุปกรณ์ถ้าเรายังไม่ on circuit เนี่ย สายสองขาเนี่ยมันจะต้องไม่เชื่อมถึงกัน วิธี test เราก็เอาปลายสายดำแดงเนี่ยแตะกันนะครับ โอเคไหมครับ เสียงก็ใช้ได้นะ อ่านี่คือโหมด buzzer โหมดเช็คว่าขาดหรือไม่ขาดนะครับ อืม มาผมจะลอง test ให้ท่านดู ในโหมดเช็คสายขาดหรือไม่ขาดนะครับ นี่สองฝั่ง สมมุติว่ามันสายมันยาวเวลาท่านจะเช็คว่าสองสายเนี่ย หาคู่สายยังไงเช็คว่าสายมันขาดหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าเราตรวจสอบสายขาดนะครับอย่างกรณีเนี้ย สองสายเนี่ยปลายทางผมไม่ได้พันไว้นะ เห็นไหม มันจะไม่มีเสียงมันจะมันจะบอกว่ามันไม่เชื่อมถึงกัน นะครับ แต่ถ้า ผมพันฝั่งนี้ไว้ ผมพันฝั่งนี้ไว้นะ แล้วผมก็มาวัดฝั่งนี้ดู โอ้ย นี่คือวิธีเช็คสายขาดหรือไม่ขาดนะครับสายระหว่างทางเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือหาคู่สายเบื้องต้น บางคนอาจจะใช้วิธีการปล่อยไฟแต่การปล่อยไฟอ่ะบางครั้งมันก็อันตรายแล้วก็ สำหรับช่างมือใหม่ผมแนะนำว่า ให้หาคู่สายแบบเนี้ย เป็นหาวิธีง่ายที่สุดแล้วสำหรับการหาคู่สายนะครับ จับทีละคู่เช็คไปทีละคู่ เช็คทั้งแบบเช็คทั้งแบบปลดออกกับเช็คทั้งแบบ ปลดเข้าอะไรเงี้ย อ่า นี่คือการเช็ค buzzer นะครับ เช็คว่าสายขาดไม่ขาดนะครับ หรือท่านเดินสายเสร็จใหม่ๆนะครับ ท่านก็จิ้มไปที่ขา L กับขา N นะครับ ถ้ามันมีเสียงแสดงว่าไฟมันลัดวงจรนะ ท่านจะต้องแก้ไขก่อนก่อนที่จะ on circuit นะ มันบอกเราไม่ได้นะครับว่ามันเชื่อมถึงกันอยู่ตรงไหน มันลัดวงจรตรงไหนนะครับ แต่อย่างน้อยๆ มันก็เป็นตัวบอกเราได้ว่าเออสิ่งที่เราต่อไปมันผิด เราต้องแก้ไข เราต้องแยกออกจากกันให้ได้ระหว่าง N กับ L นะครับ ทุกวันนี้ก็มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายในการตรวจสอบนะ แต่ว่ายังไงยังไงซะสำหรับช่างไฟมิเตอร์ก็ถือว่ายังสำคัญอยู่ อาจจะใช้ไม่ครบทุกฟังก์ชันนะครับ โอเค อืม เอานี้มาดูโหมดวัดแรงดันนะครับ เอ ซี โวลต์นะครับ โหมดวัดแรงดัน เอ ซี โวลต์นะครับ ปกติแล้วแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับหรือไฟบ้านทั่วไปนะครับ มันควรจะมากกว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับ คือถ้ามันปิ่มๆหรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อยเนี่ย อาการไฟตกจะแสดงให้เห็นนะครับ ถ้าสูงก็ควรสูงไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ไปที่ เอ ซี วี นะครับ ไป เอ ซี เอ ซี โวลต์นะ นะ หมุนย่านไป โอเค มา มาลองดูกัน เห็นหน้าจอไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบ แบบเป็นศูนย์ๆเลยพวกนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะจิ้มไปที่ จิ้มไปที่ไฟเลย ตอนนี้ก็ประมาณไฟที่บ้านผมประมาณ สองร้อยสามสิบกว่าโวลต์นะครับ ก็ถือว่าแรงดันปกตินะครับ นี่ก็นี่ก็ถือว่า ถือว่ามิเตอร์ราคาถูกก็ ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มี trick อีกวิธีหนึ่งนะครับ บางช่างที่เขาใช้มิเตอร์ในการหาว่าสาย N สาย L เนี่ยเขาหายังไงนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ยเขาจะเอามือจับไว้นะ ถ้าท่านไม่จับท่านก็จิ้มลงดินก็ได้นะอ่าแล้วก็ จิ้มอีกข้างหนึ่งเข้าไปที่สายไฟนะครับ ถ้าเป็นสาย N น่ะ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ เห็นไหม อ่าแต่ถ้าเป็นสาย L น่ะ มันจะมีแรงดันขึ้นนะ เห็นไหม เวลาเราตรวจสอบปัญหาเนี่ย จะบอกว่ามัลติมิเตอร์ก็ช่วยได้หลาย ๆ อย่าง นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการตรวจสอบหาเส้นไหนมีไฟมีแรงดัน เส้นไหนไม่มีไฟ นะครับ สำหรับ ในโหมดวัดกระแสนะครับ ในโหมดวัดกระแสนะ เอ ซี แอม นะครับ เราไม่สามารถใช้สองสายนี้วัดนะ เราต้อง ใช้ clamp ใช้คลิปแอมมันเนี่ย มันคล้องที่สายนะครับ ไม่ใช่คล้องทีละสองสายนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันไม่เห็นภาพ ผมต้องใช้ตัวช่วย นี่ มาดูสเปคก่อน ก็คือกินไฟอยู่ราวๆ หกร้อยกว่าวัตต์ประมาณ สามแอมป์นะ เราจะมาเสียบเราจะวัดดู นี่วัดค่าแอมป์นะครับ แล้วเราก็ on ไฟนะ เตรียมพร้อมทำงานแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะวัดค่าแอมป์เนี่ยให้เราทำยังไง ให้เราไปที่ เอ ซี แอม นะครับหมุนย่ามที่ เอ ซี แอม นะ อ่า ไม่ใช่ไปคล้องสองสายอย่างนี้นะคำว่าสองสายคือไปคล้องทั้ง N ทั้ง L เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ มันจะไม่มีค่าอะไรนะก็คือลายกับ neutral บวกลบกันแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับศูนย์นะเห็นปะ วิธีที่ถูกต้องที่ฉันจะตรวจสอบว่า ตอนนี้อุปกรณ์ไฟฟ้ากินกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่อะไรเงี้ย ให้เราเอาคลิปแอมเอาแคลมป์มิเตอร์เนี่ย ไปคล้องที่สายลายเส้นเดียวนะครับ นี่นะ อ่านี่สีฟ้าก็คือ neutral สีน้ำตาลก็คือลายนะครับ ถ้าเราไปคล้องที่ลายเส้นเดียว เห็นไหมครับ อ่าราวๆสองแอมป์อ่า เนี่ยอย่างตัวนี้ก็กินกระแสอยู่แล้วสัก สักประมาณสองแอมป์แหละอ่า สองจุดหนึ่ง สองจุดศูนย์ อะไรเงี้ยมันก็ไม่นิ่งๆเท่าไหร่นะถือว่า ถือว่าของถูกก็ ก็ใช้งานได้แหละสำหรับช่างไฟทั่วไปสำหรับ พี่ที่เอาไว้ตรวจสอบอะไรเบื้องต้นที่เราไม่ใช่มืออาชีพอะไรมากมายหรือ ต้องการมีไว้ติดตัวถือว่ามันช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็ มีประโยชน์กับช่างมือใหม่มีประโยชน์กับ กับคนที่อยากตรวจสอบอะไรเบื้องต้นด้วยตัวเองอ่ะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยล่ะครับนะครับ นี่คือวิธีใช้งาน มิเตอร์นะครับปกติแล้วเราเป็นช่างไฟเราก็ใช้แค่สามหมวดนี้แหละ